ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงท้ายท้ายสุดของ The Choice THAILAND
เลือกได้ให้เดทค่ะ มา
ต่อกันเลยดีกว่าทีมพี่สุยครับ
ทีมพี่สุยขอเชิญคุณแดเนียลเชิญค่ะ แดเนียล
ครับผม
โอเคเข้าใจคำภาษาไทยเนาะเดี๋ยวจะค่อยๆอ่านช้าๆละกันถ้าสมมติว่าคุณกับคุณสุยเนี่ยเป็นแฟนกันแล้วคุณเนี่ยอยากจะพาคุณสุยไปพบกับพ่อแม่ของคุณ
ครับ ครับผม
แต่แล้วเนี่ยมารู้ทีหลังว่า คุณสุยเคยเป็นอริกับคุณแม่ของคุณมาก่อน ไม่ถูกกันเลยล่ะไม่ถูกกันคุณจะ ทำยังไงให้คุณแม่ของคุณยอมรับคุณสุยที่เป็นแฟนคุณให้ได้เชิญค่ะ
คือ ผมเป็นคนที่รักแม่มากผมเชื่อว่าแม่ก็รักผมมากเช่นกันครับ แล้วเรื่องที่ผ่านมามันเป็นเรื่องในอดีตนะครับคือ มันเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลาครับ
นั่นไง
ครับถึงแม้ว่าจะเป็นอดีตแต่แบบผมรักผู้หญิงคนหนึ่งแม่ผมก็ต้องรักด้วยนะครับ
นั่น เชื่อมั่นอย่างนั้น
ใช่
สุดยอด
เชิญค่ะคุณแดเนียลขอบคุณมากค่ะ thank you very much ค่ะ
ครับผม
ต่อไปขอเชิญคุณ
แบงค์
เชิญค่ะ คุณแบงค์คะ
ครับผม
ข้างหลังมันอยากได้กัน นี่ไม่เกี่ยวหรอกไม่อยากได้หรอกคุณจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ให้คุณแม่ของคุณยอมรับคุณสุยที่เป็นแฟนคุณให้ได้เชิญค่ะ
ผมจะให้แม่ผมยอมรับในตัวพี่สุยใช่ไหมครับ
ตอบดีมาก
ยังครับ คือ เขาเป็นอริกันครับผมก็คงต้องหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ถูกกันแต่ผมเชื่อสัญชาตญาณตัวเองว่าถ้าเกิดเรารักใครไปแล้วเนี่ยครับต่อให้เขาเป็นอริกันยังไงสักวันหนึ่งเขาก็ต้องมาปองดองกันอยู่แล้วครับ
ปองดองไม่ใช่ครับปองดองด้วยนะปองดอง แค่นี้เนาะมีอะไรอีกไหม
มีครับพี่สุยสวยมากครับ
นี่ จะได้ตรงนี้ ฉลาดมากน้องเชิญค่ะ
เชิญครับ ตามนั้นจ้ะ10 วินาทีครับพี่สุยครับเริ่ม
พี่สุยสวยมาก
พี่สุยสวยมาก
ใจดี เชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
ยากอ่ะ
มาดูซิว่าคุณสุยพรณภาจะแพ้คนบ้ายอหรือเปล่า อะไร
เลือกยากจริงๆนะ
จริง แดเนีย
แดเนียลเชิญครับ ขอบคุณคุณแบงค์ครับเชิญ
หนุ่มหล่อสไตล์เกาหลีคนนี้นะคะ ออกมาเต้นได้ถูกอกถูกใจสาวๆมากๆเลย แล้วเราไปแพ้ใครอ่ะ
แพ้แดเนียลครับ เป็นลูกครึ่งครับ
เป็นลูกครึ่งโอเค
ใช่
ฝากอะไรถึงพี่สุยหน่อยค่ะ
ผมก็ยังรักพี่เหมือนเดิมครับ
ทีมพี่ดีครับขอเชิญคุณเจโรม
ค่ะ จูโรม
คำถามของพี่ดีคือว่า ถ้าเกิดเจโรมกับพี่ดีคบกันถึงขั้นที่จะแต่งงานกันแต่คุณแม่ของคุณเจโรมเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยและไม่ให้ไฟเขียวผ่านเพราะว่าเขารู้สึกว่าพี่ดีเนี่ยมีอายุมากเกินไปและไม่สามารถผลิต หลานให้ได้ คุณเจโรมเขาจะทำยังไงเพื่อให้แม่เขาเนี่ยยอมรับในความรักของเขา
In the first time, I think she can be pregnant because I have something special. But
Okay.
I will say at my mom, she intelligent. I will say I will follow my love because the love is the more important in a life.
All right.
And if he has no love, he has no life for me.
All right, man, thanks.
เชิญค่ะ ท้องได้แน่
อ่ะ
ท้องได้แน่
เรามาดูความพิเศษของคนต่อไป
คุณโจ้เชิญ
คุณโจ้ครับ
ครับผมครับ
คุณจะทำยังไงให้แม่ของคุณเนี่ยให้โอกาสคุณกับพี่ดีแล้วก็ไม่ตัดความสัมพันธ์ ของความรัก
ผมว่าข้อนี้ก็แก้ปัญหาได้ครับเรื่องลูกก็อาจจะ ไปรับเลี้ยงเด็กมาได้แต่ว่า
แต่ถ้าแม่เขาอยากได้ลูกจริงๆล่ะ
พยายามทำลูกครับ
พยายามยังไงอะ
ก็อาจจะ ต้องทำการบ้านอะไรเงี้ยครับสุดท้ายแล้วถ้าพี่ดี้กับผมเนี่ยมีชีวิต อนาคตที่ดีร่วมกันได้เนี่ยเขาก็โอเคครับ
อ่ะขอบคุณครับผมเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ดี10 วินาทีครับ
เชิญเลยค่ะพี่ดี้
เชิญครับ
ถึงเวลาที่ต้องเลือกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยุโรปครับผม
โอ้เราจะเลือกยุโรปหรือว่าเราจะเลือกเอเชียดีนะเนี่ย เลือกเอเชียค่ะ
อ้าว
อ้าวคุณโจ้ครับ Thanks Jerome see you next
ขอบคุณ ค่
Thank you.
time.
ะ
Thank you.
Thank you so much.
Bye bye.
เฮ้ ย
Thank you.
ดีเจหนุ่มค่ะ import มาจากฝรั่งเศสเลย งงมาก ๆ ว่ามันนั่งอยู่กับดิฉันตรงนี้ได้ยังไงนะคะ ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ So what happened? Why are you here?
I don't know. I think I'm too young for her.
To what? Young?
Young, yeah.
But she didn't choose you, so say something to her.
Yeah. I hope, Didi, you can be happy with your new boyfriend and you can have a lot of baby or something like this.
ก็ต้องบอกว่าวันนี้สนุกจริง ๆ และเห็นไหมครับว่า The Choice ของเราวันนี้ ต้องบอกเลยว่าฮอตไม่ส่างจริงๆ
จริงๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เห็นไหมครับมาที่ The Choice นะมีแต่สนุกสนานเฮฮาแถมคุณได้ไปเดทกับดาราศิลปินที่คุณชื่นชอบ เขาโยกคันโยกแห่งรักหันกลับมาหาคุณ แต่คุณเองก็สวยหล่อเลือกได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงเดทในฝันสนับสนุนโดย
เพราะความพอใจของคุณคือความตั้งใจของเรา 20 ปีท็อปส์
ผ่านไปแล้วสำหรับการเลือกคู่เดทของทั้ง 4 สาว คู่แรกคุณตุ๊กเลือกเดทกับคุณน้ำพุ คุณหมูเลือกเดทกับคุณต้า คุณสุยเลือกเดทกับคุณแดเนียล และคุณดี้เลือกเดทกับคุณโจ้บรรยากาศเดทของแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันครับ มาที่คู่ของเจ้าแม่ดีว่าตุ๊กวิยดากับนายแบบหนุ่มน้ำพุที่ควงกันมาทานอาหารแบบออกหน้าออกตา เห็นแล้วสุขใจนักหนา ดูสิ คุณป้าคุณตุ๊กวิยดายิ้มหน้าบาน แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้ทาน เพราะมัวแต่เขินอายกัน แต่ไม่ว่ายังไงก็ไม่พลาดหยิบกล้องมาเซลฟี่แหม่ก็โอกาสมาถึงสักขนาดนี้ ใครจะปล่อยให้คนดีๆลอยไปต่อหน้าต่อตาล่ะครับ คู่เดทคู่ใหม่แต่หัวใจร้อนแรง กับคุณหมูพิมพ์กาว่าที่แม่สามีแห่งชาติของสาวๆ กับต้าหนุ่มตีขาวชาวบิ๊กไบค์ที่วันนี้ไม่ได้พาไปซิ่งที่ไหน แต่พาคุณหมูมาเอาใจที่ร้านเค้กสไตล์น่ารักใสๆใกล้ๆบ้าน มื้อนี้ช่างเป็นของหวานที่ดูน่าทานกว่ามื้อไหนๆเพราะทั้งคู่ได้มานั่งกินกับคนรู้ใจ เรียกได้ว่าทั้งอร่อยทั้งฟินกว่าใครแน่นอน แต่ก็ไม่รู้ว่าจบร้านนี้หนุ่มต้าจะพาคุณหมูซ้อนไปซิ่งที่ไหนต่อหรือเปล่าล่ะครับ มาที่คู่เดทของสาวสุยกับหนุ่มดาเนียลที่เดินควงกันลันลาสุดแสนโรแมนติก สวีทกันแบบแนบชิด จับมือจูจีกระหนุงกระหนิง <laughs> แถมมีหยอกล้อกันด้วย ใครเดินผ่านไปผ่านมาคงต้องหันแหมก็ดูสิจ้องตากันเป็นมัน จุดแวะพักเหนื่อยนั้นก็ยังสลับกันป้อนไอศกรีม เห็นทีงานนี้คงมีคนฟินแหม่ก็สาวสุยสวยตรงสเปคสักขนาดนี้ จะให้พลาดของดีได้ยังไง มาที่คู่สุดท้ายกันครับ คือคู่เดทคนใหม่คนนี้ของคุณดี้ เป็นหนุ่มหน้าตี๋ลูกครึ่งญี่ปุ่น ชื่อคุณโจ้ที่วันนี้พาคุณดี้มาเดทแบบไฮโซแนวคันทรีที่มีบรรยากาศดีฟ้าใส ช่างเป็นอะไรที่แสนลงตัว แถมมีคนที่หัวใจตรงกันมานั่งใกล้ๆ เป็นใครก็ต้องใจสั่นแต่ไม่รู้ว่าทั้งคู่จะหวั่นไหวกันหรือเปล่า แต่ถ้าให้เดาก็น่าจะมี ก็แอบเห็นว่าเซลฟี่กันแบบหน้าแนบหน้า งานนี้ก็ต้องมาเดาต่อกันแล้วครับว่าจะสานต่อกันไหมนะ คุณผู้ชม
H group. Have a good dream.